เป็นงาขาวนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นแครอทครับ แล้วก็ปั่นซ้ำครับ เนี่ยครับเท่านี้ไส้เราก็ได้แล้วนะฮะ พอน้ำมันเราร้อนจัดแล้วนะครับ แล้วก็นำปอเปี๊ยะเราลงไปทอดซ้ำนะครับ รอบนี้จะทอดไม่นานนะฮะท่านผู้ชม รอบนี้ก็คนเร็วหน่อยนะครับ เราจะเอาความกรอบรวมถึงสีนะครับให้มากขึ้นนะครับ ปอเปี๊ยะกุ้ง เมนูที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นปอเปี๊ยะกุ้งซึ่งจะเป็นการทำไส้แบบออกแบบจีนนิดนึงนะฮะแล้วก็จะนำส่วนผสมเพิ่มเติมลงไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำครับ วันนี้กุ้งนะครับ กุ้งก็จะเป็นกุ้งขาวกลางวันนี้ซื้อมาจากห้างก็ความสดก็อยู่ที่ประมาณ 80% กุ้งก็ไซส์ เลือกไซส์ประมาณ40 กิโลนะฮะท่านผู้ชมพวกรสชาติประมาณนี้นะฮะส่วนผสมต่างๆนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะมาแกะกุ้งให้ได้เป็นเนื้อกุ้งมาก่อนนะครับนี่นะ กุ้งประมาณโลเศษๆนะครับ เรามาแกะกุ้งก่อนเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม แกะเปลือกแกะขาออกให้หมดนะครับ ให้ได้อย่างนี้นะครับ วันนี้กุ้งไซส์ไม่ค่อย จะใหญ่เท่าไหร่นะครับปกติก็จะไป ซื้อพวกอาหารทะเลนะฮะ ที่สะพานปลาอ่างศิลานะท่านผู้ชมจะได้ของสดนิดนึงนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยฮะท่านผู้ชมก็เลยไปช็อปที่ห้างนะฮะ กุ้งก็ค่อนข้างที่จะตัวเล็ก มีให้เลือกน้อยนะฮะ จะไม่เหมือนที่ตลาดสดที่อ่างศิลานะครับ เดี๋ยวจะขอแกะกุ้งให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปครับ
Okay.
เนื้อกุ้งของเราแกะเปลือกออกมา ได้ครึ่งกิโลนะฮะท่านผู้ชม เราก็จะมาแคะขี้กุ้งก่อนนะครับ การเราจะใช้เป็น ไม้เสียบลูกชิ้นนี่นะฮะเราก็จะแทง ไปด้านหลังนี้นะฮะ นี่นะครับดึงแทงมัน 2-3 รอบนี้นะครับนี่นะครับเหมือนเดิมนะครับ จิ้มดึงนี้นะครับ ไม่ต้องผ่าหลังก็ได้นะฮะกุ้งที่เราจะ นำมาตีไส้นี่นะครับนี่นะครับดึง อย่างนี้นะฮะ 2-3 ที 4 ทีก็ได้นะครับเอาให้สะอาดนั่นเองนะครับพอเราแคะขี้กุ้งเสร็จนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ เราก็จะหมักกุ้งกันนะครับ โดยการลงเป็น เบกกิ้งโซดานะครับเป็นผงเบกกิ้งโซดา2 ช้อนชาครับ แล้วก็ตามด้วยเป็นแป้งมัน 3 ช้อนโต๊ะนะครับ คลุกเคล้าเลยครับ เราก็จะมาลงเป็นน้ำแข็งนะครับ1ถ้วยลงไปครับ คลุกเคล้าซ้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหมักกุ้งของเรานะไว้ที่ประมาณ15นาทีถึง20นาทีหรือว่าประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับพอเราได้กุ้งแล้วนะฮะเราจะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดนะครับสักครู่ครับ แล้วเราก็นำกุ้งของเรามาล้างเลยนะครับ โดยการเทใส่ตะกร้านะครับ นี่นะครับ ล้างให้สะอาดนะท่านผู้ชม ล้างเอาแป้งเอาผงเบกกิ้งโซดาเนี่ยฮะออกให้หมดนะครับ หรือใช้เป็นวิธีไหลน้ำก็ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าสะอาดแล้วเดี๋ยวก็จะพักกุ้งให้สะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับหรือว่าท่านผู้ชมใช้เป็นวิธีใช้ผ้าสะอาดซับก็ได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับกุ้งเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็พักให้แห้งนะฮะพักให้สะเด็ดน้ำเลยนะครับท่านผู้ชมแต่นี่ผมใช้วิธีใช้ผ้าซับจะได้แห้งเร็วขึ้นนะครับนี่นะเดี๋ยวจะมาตีไส้กันนะครับ เดี๋ยวจะมาตบกุ้งก่อนนะครับเพราะว่าเครื่องเป็น สำหรับตีแป้งนะฮะนวดแป้งจะตีกุ้งเป็นตัวอย่างนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะตบกุ้งก่อนนะครับ นี่นะ แล้วก็ใช้สันมีดนะครับ ทุบๆนี่นะ เราก็นำลงเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตีกุ้งประมาณครึ่งนึงก่อนนะครับให้ละเอียดให้เนียนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ลงไปครับนี่นะฮะ แล้วก็จะมาตบกุ้ง อีกครึ่งที่เหลือนี่นะครับ ครึ่งนี้เราจะให้เป็นแบบ เป็นชิ้นเป็นชิ้นอยู่นะครับจะไม่ให้ละเอียดมากนะครับ
Okay.
พอกุ้งส่วนที่หนึ่งนะฮะ ส่วนแรกนะครับ ละเอียดแล้วนะครับเราก็จะลง ส่วนที่สองนะครับที่เราตบไว้นี่นะครับ แล้วก็จะตีซ้ำนิดนึงนะฮะจะไม่นานนะฮะท่านผู้ชมจะไม่ให้ละเอียดนะฮะส่วนที่สองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่รสชาติแล้วก็ส่วนผสมก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับเนื้อกุ้งครึ่งกิโลนะครับก็จะเป็นเกลือครึ่งช้อนชานะครับ ผงชูรสครึ่งช้อนชา ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชานะฮะแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทราย3ช้อนชา แล้วเป็นรากผักชีประมาณครึ่งถ้วยน้ำจิ้มนี้นะฮะแล้วก็งาขาวคั่วอย่าคั่วงาขาวให้สีจัดนะครับให้สีอ่อนไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะ นำไปทอดอีกรอบนึงนะครับนี่นะประมาณ ครึ่งถ้วยนี่นะแล้วก็จะเป็น แครอท หั่นเป็นเม็ดเล็กๆนี้นะครับ ไม่สับนะท่านผู้ชมหั่นเป็นเม็ดนะฮะเป็นเม็ดเต๋าเล็กๆนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะเป็น แป้งมันไทยก็ได้ฮ่องกงก็ได้นะฮะ2ช้อนโต๊ะแล้วก็จะเป็นใส่พริกไทยลงไปด้วยนิดหน่อยพริกไทยป่นแล้วก็จะเป็นน้ำมันงานี่นะครับส่วนที่จะทำไส้นะครับ เราก็มาลงเป็นเกลือเลยนะครับ ลงไปเลย ตามด้วยผงชูรสครับลงไปครับ แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสครับ เป็นรสหมูรสไก่ก็ได้นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายนะครับ นี่นะครับแล้วก็ปั่น ละลายรสชาติก่อนนะครับ พอได้แล้วนะครับเราก็จะมาลงเป็น พริกไทยป่นนะครับประมาณครึ่งช้อนชานี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงานะครับประมาณ1ช้อนชาครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ปั่นเป็นเบอร์ช้าเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม นี่นะครับพอได้แล้วนะครับเราก็มาเติมเป็นแป้งมันนะครับ แล้วก็ปั่นซ้ำเลยนะครับ แล้วเราก็มาเติมเป็น รากผักชีเครื่องที่เหลือนี่นะครับท่านผู้ชม เป็นงาขาวนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นแครอทครับ ท่านผู้ชมจะเพิ่มเป็นเห็ดหอมด้วยก็ได้นะครับ เห็ดหอมหั่นเต๋าเล็กนะครับ แล้วก็ปั่นซ้ำครับ เนี่ยครับเท่านี้ไส้เราก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะนำไส้ของเรานะครับไป พักในตู้เย็นสัก 15-20 นาทีนะครับให้ไส้เซ็ตตัวนิดนึงครับเดี๋ยวจะกลับมาห่อให้ชมครับ ส่วนตัวแป้งที่จะแต้มนะครับใช้แป้งสาลีผสมน้ำนะครับเอาให้แบบมีความเหนียวนะครับประมาณนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะใช้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะกลมก็ได้นะฮะท่านผู้ชมประมาณ5นิ้ว6นิ้วนี่นะครับ นี่เป็นแผ่นปอเปี๊ยะสี่เหลี่ยมแช่แข็งนะครับแล้วก็นำแผ่นปอเปี๊ยะนะฮะมาวางเช็ดโต๊ะให้สะอาดนะท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ชมจะใช้เป็นจานรองก็ได้นะครับอันนี้ผมเช็ดโต๊ะเรียบร้อยนะครับวาง ด้านแหลมนะฮะมุมแหลมเนี่ยเข้าหาตัวนะครับ เราก็นำไส้ลงไปเลยนะครับ อย่าให้ไส้แน่นจนเกินไปนะฮะท่านผู้ชม ทอดแล้วจะแตกได้นะครับวางไส้นี้นะฮะให้เยื้องลงมาด้านเข้าหาตัวนะครับ นี่นะฮะ เราก็พับมุมเข้าไป สองด้านนี้ฮะ พับออกไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็น แป้ง แต้มตรงปลายนี้นะครับแล้วเราก็เก็บด้านหลังขึ้นไปนะครับนี่ฮะ กดมุมไว้นะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวห่อให้ชมอีกนะครับ วางมุมแหลมเข้าหาตัวอย่างนี้นะครับ นำไส้ลงไปนะครับ ให้ไส้เยื้องเข้ามาทางด้านเข้าหาตัวนะครับเก็บมุมครับเก็บมุมสองด้าน ประมาณนี้นะฮะ ใช้แป้งแต้มด้านบนนะครับ เก็บมุมจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ โลเลยครับม้วนเลยครับ นี่นะครับ ปอเปี๊ยะเราห่อเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะไปทอดให้ชมกันครับ เราก็นำกระทะมาตั้งเลยนะครับ เปิดไฟ แล้วเราก็ เติมน้ำมันเลยครับ ทอดปอเปี๊ยะนะครับให้ใช้เป็นน้ำมันใหม่ทอดนะครับท่านผู้ชม ว่าสีแผ่นปอเปี๊ยะเนี่ยจะขึ้นเร็วมากนะครับถ้าใช้น้ำมันเก่านะฮะน้ำมันดำเนี่ย สีจะขึ้นเร็วนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราก็ลงปอเปี๊ยะไปเลยนะครับ ใช้น้ำมันอุณหภูมิต่ำเลยนะครับ ไล่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทอดแบบ2จังหวะแล้วเราก็คนเรื่อยๆนะครับอย่าแช่น้ำมันไว้นะท่านผู้ชม คนเรื่อยๆนะครับ ทอด ใจเย็นนะครับทอดปอเปี๊ยะใจร้อนไม่ได้นะครับ ไล่อุณหภูมิน้ำมัน ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้เริ่มเปลี่ยนสีก่อนนะครับ
Okay.
พอปอเปี๊ยะเราเริ่มเปลี่ยนสีนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนสีเป็นแบบสีออกเหลืองๆแล้วนะครับอย่างนี้นะฮะ เร่งไฟโดยการใช้ไฟแรงเลยนะฮะ ตอนนี้กุ้งไส้กุ้งเราเนี่ยเริ่มจะสุกแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ตักปอเปี๊ยะเราขึ้นเลยนะครับ จะพักปอเปี๊ยะไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทอดซ้ำ อีกรอบนะครับ รอบนี้จะใช้เป็นน้ำมันร้อนจัด ในการทอดนะครับ แล้วก็วอร์มน้ำมันสักครู่นะครับให้น้ำมันร้อนเลยนะครับ พอน้ำมันเราร้อนจัดแล้วนะครับ เราก็นำปอเปี๊ยะเราลงไปทอดซ้ำนะครับ รอบนี้จะทอดไม่นานนะท่านผู้ชม รอบนี้ก็คนเร็วหน่อยนะครับ เราจะเอาความกรอบรวมถึงสีนะครับให้มากขึ้นนะครับ ประมาณ 45 วินาทีถึง 1 นาทีนี่ก็ได้แล้วนะครับรอบนี้ ต้องเผื่อด้วยนะครับท่านผู้ชมเผื่อช่วงที่แบบเราพักให้ปอเปี๊ยะเราคลายความร้อนนะครับ สียังจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ นี่นะครับ เราก็ตักปอเปี๊ยะขึ้นเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องปิดไฟนะฮะท่านผู้ชมตักขึ้นก่อนนะครับ ปอเปี๊ยะเราจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม หน้าตานะครับ นี่นะครับ สีก็กำลังสวยนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็อย่าลืมช่วงที่ตักปอเปี๊ยะขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งปิดไฟแล้วก็อย่าให้สีจัดจนเกินไป ให้เผื่อเวลาปอเปี๊ยะนี่คลายร้อนด้วยนะครับ
Okay.
วันนี้นะครับปอเปี๊ยะกุ้ง เมนูที่เรามาฝากกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันหน่อยท่านผู้ชม นะครับ ก็ร้อนๆอยู่นะครับนี่นะฮะสีสันก็สวยงามท่านผู้ชม มาครับ ร้อน รสชาติเยี่ยมมาก อร่อยท่านผู้ชม จะทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มไก่หรือว่าจะเป็นซอสพริกหรือเป็นน้ำมะจัดก็ได้นะฮะท่านผู้ชมเข้ากันหมดเลยนะครับ อร่อยมากรสชาติกำลังดี แผ่นปอเปี๊ยะกรอบมาก อร่อยเชฟชวนชิมนะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามด้วยนะครับ EP นี้ลาก่อนสวัสดีครับ